สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกทุกท่านครับผมเดี๋ยววันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ เจ เซ็นทรัล คาร์ เทวนนท์สี่สิบห้านะครับเรามีรถดีรถสวยนะฮะราคาถูกคัดสรรไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะฮะก่อนอื่นนะครับลูกค้าเก่าก็จะทราบว่าผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดนะครับลูกค้าผมได้รถมาสภาพแบบไหนนะฮะผมแค่ล้างสีนะครับและดูดฝุ่นนะฮะเอามาคลิปถ่ายคลิปสดๆชัดๆให้ลูกค้าได้รับชมกันนะฮะตำหนิมีตรงไหนนะครับผมแจ้งรายละเอียดตามความเป็นจริงทั้งหมดนะฮะลูกค้าเดี๋ยววันนี้เอาใจสายรถกระบะเอาให้ลูกค้าไปใช้งานแบบราคาถูกๆนะครับลูกค้ากับ Nissan Navara หก speed นะฮะคันนี้เป็นปี สองพันสิบเอ็ด นะครับลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า เป็น smart cab เรียบร้อยแล้วนะฮะรถจริงสวยมากนะได้เป็นสีสีเทาด้วยนะลูกค้านะฮะกับ Nissan Navara นะครับรถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับลูกค้าแก้มหน้าแก้มข้างนะครับฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายนะครับประตูทั้งสองด้านนะฮะตัวคัสซีล่างกับคานบนเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าได้เป็นสีเทาเดิมด้วยนะครับรถจริงหล่อมากนะฮะตะเข็บชิดมุมเกือบทุกจุดนะลูกค้าผมใช้คำว่ารถจริงหล่อเลยนะฮะรถจริงหล่อมากๆนะลูกค้านะฮะสีนี่เคาะตรงไหนนี่บางเฉียบเลยนะฮะได้ยางนะฮะได้เป็นยางสภาพสวยด้วยนะครับคันนี้จะเป็นยางของ Bridgestone นะฮะเป็นยาง Bridgestone นะลูกค้าดอกยังเหลือนะดอกยังเหลืออีกเป็นนิ้วนะฮะลูกค้าดอกยังเหลืออีกเป็นนิ้วเลยนะครับถือว่ายางก็ยังพอใช้ได้นะครับชุดงานซุ้มล้อต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ ยังอยู่ครบนะลูกค้านะครับลองสังเกตดูนะฮะตะเข็บข้างต่างๆนะฮะกันชนหน้านะครับฝากระโปรงนะฮะแก้มหน้าด้านขวาเข้ามุมหมดนะครับกีบล็อกต่างๆนะฮะไม่มีเปิดไม่มีหลุดไฟหน้ายังใสนะครับไฟหน้ายังใสนะครับ นะฮะแล้วขอแนะนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทอีกหนึ่งสินค้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวเคลือบสีรถยนต์นะครับของผมจะเป็นนะฮะจะเป็นน้ำยาเคลือบสีสูตรเข้มข้นนะผมต้องใช้คำนี้ก่อนนะจริงๆลูกค้าเก่าก็จะทราบอยู่แล้วว่าผม บริษัทของผมเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ดูแลรถหลายแบรนด์นะฮะเราให้ dealer แล้วก็ไปจัดจำหน่ายแต่ตัวเนี้ยเราทำเพื่อมาขายเองอยากจะตอบแทนลูกค้าทุกท่านหรือว่า เอฟ ซี นะครับให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพดีในราคาย่อมเยาเอาไปใช้นะฮะผมขายไม่แพงนะลูกค้าขวดห้าร้อยมิลลิลิตรถ้าไปซื้อตามห้างเนี่ยขวดหนึ่งมีเกือบพันนะฮะประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาทผมขายแค่สองร้อยแปดสิบ บาทจัดส่งฟรีนะฮะเก็บเงินปลายทางของเราจะแถมผ้าไมโครไฟเบอร์สองชั้นให้อีกหนึ่งผืนนะลูกค้านะฮะส่งฟรีถึงที่บ้านเดี๋ยวผมค่อยมา test ตัวน้ำยาตัวสุดท้ายเนาะ ใช้ง่ายคือน้ำยาตัวเนี้ยตอบโจทย์ก็คือแค่ฉีดพ่นนะครับฉีดพ่นทิ้งไว้ประมาณหนึ่งนาทีแล้วผ้าเช็ดออกได้เลยนะไม่ต้องไปรอรอบสองนะลูกค้าให้ความเงางามตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะฮะแล้วตัวหัวเชื้อน้ำยาผมนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะกว่าผมจะได้สูตรนี้มาผมใช้เวลาเป็นปีนะฮะใช้เวลาเป็นปีแล้วเป็นลิขสิทธิ์ของเราเองไม่มีขายที่ไหนนะครับลูกค้าเดี๋ยวมาลอง test ให้ตอนท้ายเดี๋ยววันนี้ไปดูรถยนต์กันก่อนนะครับนะฮะตะเข็บประตูต่างๆนะครับองศาเข้ามุมหมดนะครับลูกค้า ลืมแจ้งไป เปิดราคาเลยก็ได้ครับลูกค้าผมเปิดราคาเลยนะ Nissan Navara เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า เป็นตัว Smart Cab เกียร์หก speed นะฮะ ขายแค่นี้พอนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับลูกค้าจัดได้ท่วมยอดแน่นอนนะติดเครดิตบูโรต่างจังหวัดมีเงินดาวน์บ้างนะครับซื้อสดลดได้ไม่เยอะนะต้องขออภัยด้วยนะครับลดได้ไม่เยอะหลักพันนะฮะหลักพันนะครับแล้วที่สำคัญผมส่งให้ฟรีถึงที่บ้านเหมือนที่ผมแจ้งทุกครั้งนะฮะไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางนะฮะ นะฮะลูกค้าสังเกตดูนะครับชุดชายล่างนะ ผมให้ดูเลยนะฮะคานล่างต่างๆไม่มีผุนะฮะ บางคันได้มาพวกนี้รอยเต็มเลยนะฮะคันนี้สภาพสวยกริบเลยนะครับ โลโก้ต่างๆสติ๊กเกอร์ต่างๆยังอยู่ครบนะฮะ นะฮะยังอยู่ครบหมดนะครับ นะฮะประตูองศาประตูนะฮะเข้ามุมหมดนะครับยางข้างในประตูยังอยู่เห็นไหมฮะยางกันฝุ่นกันเสียงไม่มีแตกฉีกขาดนะครับ คิ้วประตูต่างๆนะฮะยังดูดีนะฮะยางชั้นสองด้านในยังอยู่ครบนะฮะลูกค้า ยังอยู่ครบนะครับ ประตูเปิดปิดแน่นมากนะฮะแน่นมากนะครับ นะฮะ ตัว Smart Cab นะฮะองศาฝากระโปรงท้ายนะครับเข้ามุมหมดนะฮะ นะฮะ คันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเป็นรถกระบะก็จริงนะครับแต่ไม่มีการบรรทุกนะเดี๋ยวผมจะให้ดูกระบะท้ายเนี่ยร่อยร่องรอยการขนสินค้าน้อยมากแทบไม่มีเลยนะฮะ แก้มต่างๆนะฮะเดิมหมดนะครับ สีนี่ข้อนี่บางเฉียบเลยนะฮะผมไล่เคาะดูเลยนะฮะ ไล่เคาะดูนะครับบางทุกจุดนะลูกค้า นะฮะชุดยางแม็กยังดูดีนะฮะตัวคัสซีต่างๆไม่มีผุนะครับ ดูดีมากนะครับ เป็นรถมือสองนะครับมีร่องรอยการใช้งานบ้างนะครับอย่างเช่นไฟท้ายเงี้ยมีด่างมีรอยบิ่นรอยกล่องการบรรทุกสินค้ากระแทกใส่เงี้ยมีรอยบ้าง เดี๋ยวผมเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่อ่ะคู่นึงอ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนไฟท้ายให้ใหม่นะครับอันนี้รถผมได้มาสภาพแบบนี้จริงๆนะฮะ นะฮะชุดงานสีกระโปรงฝาท้ายต่างๆนะฮะโลโก้ เอส อี โลโก้นาวาร่านะครับยังอยู่ครบนะฮะ เดี๋ยวให้ช่องกล้องซูมดูใต้ท้องเลยนะ ดูตัวชุดงานเพลานะฮะยางอะไหล่นะครับไม่มีผุนะครับงานท่อต่างๆนะครับสภาพยังดูดีนะฮะ สภาพยังดูดีนะครับลูกค้า นะฮะ เดี๋ยวเปิดฝาท้ายเดี๋ยวให้ดูนะฮะลูกค้าสังเกตดูแม็กไลเนอร์นะครับถ้าบางคันที่ผมได้มานะฮะแม็กไลเนอร์จะมีรอยรอยเจาะเต็มเลยนะฮะคันนี้แม็กไลเนอร์สะอาดมากนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปนะฮะใช้งานน้อยนะครับ ประมาณแค่แสนต้นๆเองมั้งคันนี้ฮะจำไม่ผิดนะฮะใช้งานน้อยนะฮะฝาท้ายต่างๆน็อตแก้มต่างๆตะเข็บรอยอาร์คเดิมอยู่ครบนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ รอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดทั้งสองจุดเลยนะฮะแล้วราคาสุดเร้าใจนะปีสิบเอ็ดนะฮะ หายากนะสภาพสวยๆนะครับลูกค้าหายากนะฮะเหมือนที่ผมแจ้งทุกครั้งเลยนะฮะไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางนะฮะผมอยู่ติวานนท์สี่ห้านนทบุรีนะครับเจอรถที่ใช่อยู่กับเรานะติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะลูกค้าผมมีบริการจัดส่งฟรีถึงที่บ้านเพราะผมเข้าใจลูกค้าเสมอคือลูกค้าบางท่านของผมเนี่ยเมื่อประมาณสัก แปดปีที่แล้วเนี่ย ทุกวันนี้ยังใช้คันเดิมอยู่เลยนะครับบางทีขับมาเที่ยวหาผมที่เต็นท์นะฮะผมเข้าใจนะบางทีกว่าลูกค้าจะเก็บเงินได้แล้วกว่าจะตัดสินใจซื้อรถได้นะฮะมันใช้เวลาผมเข้าใจผมถึงทำคลิปวิดีโอสดๆให้ลูกค้าได้รับชมนะฮะเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับลูกค้าดังนั้นข้อมูลที่ผมลงเป็นตามจริงทั้งหมดนะส่วนเรื่องงานของเหลวงาน service ผมทำให้ทุกคันนะฮะก่อนที่ออกจากผมไปนะครับผมไล่เช็คช่วงล่างระบบไฟเครื่องเกียร์นี่ดีอยู่แล้วนะตอนเช็คเข้ามาแต่ผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ใหม่นะฮะให้ใหม่ก็คือเริ่มต้นจากเราใหม่ดังนั้นอยู่ไกลจากผมไม่ต้องกลัวนะครับดีกว่าซื้อรถใกล้ๆแล้วได้รถไม่สวยนะครับเดี๋ยวจะอยู่กับเราซ่อมไปอะไรจะลำบากลูกค้านะฮะติดต่อเข้ามาได้ผมส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นะ แก้มฝากระโปรงด้านหลังฝั่งซ้ายนะฮะสีนี้ข้อนี้บางเฉียบเลยนะฮะ ชุดงานแม็กต่างๆล้อยังดูดีทั้งสี่ด้านเลยนะครับลูกค้า หล่อทั้งสี่ด้านเลยนะฮะ นอกนั้นยังดูดีมากนะสีผมตีภายนอกผมตีไปเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับ สีตีเกิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ลองสังเกตดูนะตะเข็บประตูนะฮะ แล้วยางข้างในนะครับยังอยู่ครบหมดเลยนะครับยังไม่มีหลุดฉีกหายไปไหนเลยนะฮะ สภาพกริบเลยนะฮะ สภาพยังหล่อๆเลยนะครับลูกค้า ชุดงานชายล่างต่างๆตัวคัสซีต่างๆยังดูดีทั้งหมดนะครับ ภายนอกกริบเลยนะ แล้วราคาสุดเร้าใจเลยนะฮะ แก้มต่างๆนะฮะ เข้ามุมหมดนะครับ ซุ้มพลาสติกล้อด้านในอยู่ครบทุกด้านนะครับลูกค้าไม่มีหลุดหายนะครับ อยู่ครบทุกด้านนะครับไม่มีหลุดหายไปไหนนะครับ นะฮะชุดงานกันชนหน้านะครับไฟตัดหมอกโรงงานนะครับ นะฮะยังดูดีนะครับไฟตัดหมอกอาจจะมีเหลืองบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะอยู่ชายล่างนะครับ ชุดรังผึ้งนะครับต่างๆนะครับกระจังหน้ายังดูดีโลโก้นิสสันยังเงานะฮะชุดงานกระจังหน้างานโครเมียมไม่มีลอกนะครับ ถือว่าโดยรวมยังหล่อนะฮะผมใช้คำนี้แล้วนะถือว่าโดยรวมยังหล่อนะครับ สภาพยังดูดีนะฮะแก้มเนี่ยเข้ามุมเป๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมภายในนะฮะเดี๋ยวผมพาชมภายใน นี่นะฮะขออนุญาตนะครับเปิด smart cab เลยนะครับ ผมเปิด cab เลยนะฮะจะได้ทีเดียวเลยนะฮะ ข้างในโดยรวมนะฮะถ้าถามผมนะผมถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าถามผมนะฮะกุญแจเป็นรีโมทให้นะครับจะมีรีโมทให้แล้วนะครับ ไมค์คันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดเพราะผมไปซื้อมาเองนะครับ คันนี้ไมค์อยู่ประมาณแค่แสนสี่นะครับแสนต้นๆนี่นะฮะถือว่าไม่เยอะนะลูกค้าสภาพถึงได้แบบนี้นะฮะ เบาะต่างๆชุดงานคอนโซลต่างๆไม่มีแตกไม่มีลอกไม่มีบวมเลยนะฮะปุ่มปรับช่องแอร์เนี่ยอยู่ครบหมดนะครับบางคันช่องแอร์นี่หลุดหายไปหมดแล้วอันนี้ยังอยู่ครบหมดเลยนะฮะปุ่มปรับกระจกต่างๆนะครับยังอยู่ครบชุดงานเครื่องเล่นนะครับ นะฮะโลโก้ต่างๆยังไม่มีหลุดหายไปไหนนะครับ นะครับสภาพโดยรวมถือว่ายังโอเคนะครับชุดงานเก๊คอนโซลต่างๆไม่มีแตกไม่มีผุนะฮะเบาะมีริ้วรอยบ้างของการใช้งานนะครับแต่ไม่มีฉีกขาดจุดใหญ่ไม่มีนะครับ อาจจะมีร่องรอยบ้างรอยเปื้อนอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติเพราะเป็นเบาะผ้านะครับชุดงานฝ้าเพดานถือตีตีว่าสะอาดเลยนะครับ ตีว่ายังสะอาดนะครับเดี๋ยวผมคลีนผมฟอกให้อีกทีนะฮะรถจะสะอาดกว่านี้นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูพรมพื้นนะครับพรมพื้นถือว่าโอเคเลยนะฮะ สภาพนี้พรมพื้นถือโอเคนะครับชุดงานพลาสติกชายพื้นต่างๆในขอบยางนะฮะยังดูดีเห็นไหมครับ ยังกริบเลยนะฮะ ชุดงานแผงประตูต่างๆนะฮะมือเปิดประตูนะครับโลโก้ยังอยู่ครบนะฮะงานผ้าไม่มีฉีกประตูแทบจะไม่มีรอยเลยครับลูกค้าแทบจะไม่มีรอยตะเข็บประตูนะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานแผ่นพับเดิมหมดนะครับ ยังอยู่ครบนะฮะ ข้างหลังนะครับ ข้างหลังจะเป็นอันนี้จะเป็นที่เก็บของนะครับลูกค้านี่ฮะ ที่เก็บของนะครับนอกนั้นจะเป็นเบาะนะฮะเบาะแคบข้างหลังนะฮะสภาพยังดูดีนะฮะพรมพื้นนะฮะให้ดูนะครับ สะอาดมากนะครับกริบเลยนะฮะ ซื้อไปใช้งานได้เลยนะลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ แผงประตูไม่มีแตกไม่มีบวมรอยขีดข่วนไม่มีเลยนะครับกระจกเป็นกระจกเดิมนิสสันนะฮะ กระจกเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูฝั่งซ้ายบ้างนะฮะ รถกระบะจะไม่มีอะไรมากนะลูกค้าบางทีไม่ได้รีวิวยาวมากนะครับ นะครับแล้วราคาแบบ ผมว่าเดี๋ยวนี้ถ้าใครซื้อรถมือสองอะคุ้มนะฮะ ประตูยังแน่นนะลูกค้าสังเกตดูนะแน่นมากนะ นะฮะตะเข็บเดิมหมดนะผมการันตีงานโครงสร้างให้อยู่แล้วนะฮะจริงๆบางทีผมไม่ได้ดึงเพราะว่า บางทีก็ติดนิสัยขี้เกียจบ้างนะครับเพราะว่าเช็คมาหมดแล้วนะฮะ ตะเข็บเดิมหมดนะฮะบางทีเช็คมาก่อนซื้อแล้วครับ บางทีรีวิวก็ไม่ได้ดึงดูแต่การันตีให้ทุกคันนะฮะ การันตีงานโครงสร้างให้หมดนะฮะเบาะต่างๆนะฮะการพับกันอะไรก็ทำงานปกติหมดนะฮะสภาพโดยรวมถือยังโอเคชุดงานเก๊นะฮะ ลองดูนะครับรอยนิดนึงไม่มีเลยครับลูกค้า นะฮะพลาสติกไม่มีกรอบไม่มีแตกนะฮะเพราะรถจอดในร่มนะครับ ชุดงานแผงประตูนะฮะ ต่างๆก็ยังโอเคนะประตู smart cab แผ่นยางขอบยางชายล่างเนี่ยฮะไม่มีแตกไม่มีเปื่อยนะครับดูดีทั้งหมดนะฮะแผงประตูฝั่งหน้าซ้ายถือว่ายังโอเคเลยนะครับ กริบเลยนะ สภาพโดยรวมถือว่ายังหล่อนะครับลูกค้าถือว่ายังหล่อนะ นะฮะ สภาพถือว่ายังดูดีเลยนะ เดี๋ยวผมจะลอง test น้ำยาให้ดูก่อนที่จะไปดูห้องเครื่องยนต์นะครับลูกค้า นะฮะวิธี test ของผมไม่ไม่ยากนะฮะคือถามว่าทำไมผมถึงทำน้ำยาเคลือบสีนะฮะเพราะว่าหนึ่งเนี่ย ผมทำรถมานานนะฮะแล้วเรา ถ้าพูดแบบตรงๆเลยก็คือ ผมผมเบื่อน้ำยาที่ใช้งานยากครับลูกค้าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะคือของ เจ เจ Wax เนี่ยก็คือถามว่าทำไมถึงตอบโจทย์นะคือตัวหัวน้ำยาเนี่ยผมนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะ นำเข้ามาเองนะครับผมจดสิทธิบัตรหมดนะครับลูกค้าแล้วของเราใช้งานง่ายนะฉีดแค่นี้พอนะไม่ต้องเยอะนะฮะเนี่ยมันฉีดเป็นละอองฝอยเลยนะครับแล้วลูกค้าไม่ต้องมาเช็ดซ้ำรอบสองนะฮะข้อดีนะฮะข้อดีก็คือว่าหนึ่งใช้งานง่ายเบามือนะครับ พอฉีดพ่นเสร็จปุ๊บลูกค้าเอาผ้าเนี่ยนะฮะลูบนะครับ นะฮะตัวน้ำยาของเราจะเข้าไปซึมเคลือบกับสีรถนะฮะ ข้อดีก็คือหนึ่งใช้งานง่ายสองนะครับตัวน้ำยาคงทนนะแล้วกันน้ำนะครับผมบอกก่อนนะว่ากันน้ำนะครับ ว่ากันน้ำนะครับแล้วที่สำคัญนะครับกันรอยขีดข่วนกันความร้อนจากแสงอาทิตย์นะฮะกันรอยขีดข่วนเดี๋ยวผมจะให้ดูเลยนะฮะเห็นเนื้อน้ำยาแบบชัดมากเลยนะฮะความเงานี่มาทันทีนี่ลื่นเลยนะฮะจิกนี่ผมลื่นเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำเทสให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้กล้องซูมผมไม่แน่ใจว่าสีสีเทาบางทีมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่จริงๆอ่ะตาเปล่านี่มองเห็นชัดนะแต่กล้องเนี่ยฮะกล้องเนี่ยบางทีมันเห็นไม่ค่อยชัด นะฮะสีเทาสีฟ้าอะไรพวกนี้ครับแต่ถ้าเป็นรถสีดำสีขาวสีอื่นจะเห็นชัดแต่ตาเปล่ามองเห็นเลยนะฮะเห็นชัดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาเทสให้ดูนะฮะลูกค้า เมื่อกี้ลืมหยิบน้ำมาให้นะครับลืมหยิบน้ำมาวางขออภัยด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะลูกค้าดูจากฝั่งนี้นะฮะ นะครับ น้ำนี่เป็นหยดเลยนะฮะ ตัวน้ำยาเห็นไหมฮะน้ำมันจะไหลดีกว่านะครับความลื่นความอะไรต่างๆนะฮะ น้ำมันจะไม่ค่อยเกาะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำยาถ้าเรามองใกล้ๆนะครับคือเขาจะไม่หลุดจากสีรถ นะฮะจะไม่หลุดสีรถแล้วทำความสะอาดง่ายนะครับ นะฮะความลื่นนี่เห็นเห็นได้ชัดเลยนะฮะความลื่นอะไรต่างๆเนี่ยวางนี่ไหลเลยเห็นไหมครับวางนี่ไหลเลยนะฮะ วางนี่ไหลไหลง่ายเลยนะลูกค้านะครับเพราะว่าความลื่นต่างๆนะฮะมันจะเห็นได้ชัด นะถามว่าจริงๆแล้วอะถามว่าฝั่งเนี้ยผมวางเนี่ยเห็นไหมฮะ คือเราวางอย่างเงี้ยธรรมดาไม่ต้องทำอะไรนะครับความลื่นมันจะต่างกันนะฮะแต่พอพออยู่ฝั่งนี้เห็นไหมฮะ คือมันมันความลื่นมันเห็นได้ชัดมากเลยนะฮะความลื่นความเงานะครับแต่บางทีกล้องมันอาจจะจับมองไม่เห็นมากนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แต่งเอฟเฟกต์หรือผมไม่ได้ใส่ ซี จี นะฮะลูกค้าผมไม่ได้ทำ ซี จี นะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะเรา test จากความเป็นจริงอ่ะมันเห็นได้ชัดนะฮะความลื่นความเงาอะไรเงี้ยเนี่ยผมวางน้ำยาเห็นไหมฮะฝั่งนู้นผมไม่ได้เคลือบนะครับพอผมวางฝั่งนี้เห็นไหมฮะมันไหลของมันเองนะครับ ความเงามันมันสูงอยู่แล้วนะฮะเงาสูงมากแล้วทำความสะอาดง่ายและที่สำคัญตอบโจทย์แล้วถ้าลูกค้าไปใช้น้ำยาบางประเภทอย่างเช่นเป็นตัวขี้ผึ้งหรือตัวอะไรเงี้ยเป็นตัวครีมอ่ะปัญหาของตัวครีมก็คือมันทำงานยากแล้วมันฝังคราบสีขาวมาเกาะตามขอบอย่างเงี้ยครับ แล้วลูกค้าซื้อตัวที่เป็นตัวครีมหรือว่าน้ำยาที่มันเหนียวมือ บางทีนะ ใช้แค่ครั้งเดียวลูกค้าทิ้งเลยเหมือนผมเลยนะฮะผมจะไม่ใช้อีกเลย นะครับแล้วส่วนใหญ่น้ำยาบ้านเราที่มีเนี่ยคือเขาให้ความเงาไม่ได้สูงมากถ้าเป็นน้ำยาตัว coating เหมือนของผมนะมีน้อยนะไม่ใช่ผมตอบไม่มีนะฮะผมบอกว่ามีน้อยมีเป็นบางยี่ห้อที่ดีจริงๆแล้วที่ดีก็ต้องแพงนะฮะถ้าถูกๆมาเนี่ยขวดละร้อยกว่าบาทเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะเฉพาะต้นทุนมันยังไม่ได้แล้วนะครับ ตัวน้ำยาดีๆนะฮะ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ผมให้ดูนะฮะห้องเครื่องยนต์ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ จะว่าแต่ล้างยังไม่ได้ล้างนะครับผมได้มาแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทดูนะครับ สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะ ทีเดียวติดแล้วเครื่องฟิตมากนะลูกค้า ชุดงานพลาสติกต่างๆชุดงานกล่องลมงานท่อชุดงาน header งานเทอร์โบดูนะฮะเทอร์โบไม่มีรั่วไม่มีซึมแน่นอนนะครับ ยังดูดีนะฮะตะเข็บข้างแก้มข้างน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะเลยนะฮะเดิมหมดนะครับแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะครับฉลากสินค้ามอกนะครับแผ่นกันฝุ่นกันเสียงคานหน้ายังอยู่ครบนะฮะคานหน้าเดิมนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีซึมแม้แต่หยดเดียวนะฮะชุดงานหม้อน้ำต่างๆไม่มีกรอบนะลูกค้า นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะฮะเดี๋ยวผมจะมีรถดีๆสวยๆมาอัปเดตให้เห็นอยู่ตลอดนะฮะขอบคุณจากหัวใจนะครับขอบคุณครับ